กลัว ว้าว นี่คืออะไร นี่คือ ภาพให้เราระบายสีนะคะ นี่คือ สติกเกอร์ สติกเกอร์ซื้อมาจากหลังโรงเรียนนะคะ นี่รูปด้านในก็จะเป็นรูปนี้ นี่คือรูปแรกนะคะ รูปที่สองนี่คือที่ที่เราให้ไปสติกเกอร์ไว้แล้วก็ระบายสีตามนะคะ แต่พี่ไม่ระบายตามนะคะ นี่ค่ะ รูปต่อไปคือรูปนี้
เชฟ
นี่เหมือนเดิมเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนรูปต่อไปคือรูปนี้ รูปนี้ชอบพี่ชอบรูปนี้นะ มารี่ รูปต่อไปคือ อาชึบ รูปใคร พี่ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะคะ นี่ แต่รูปต่อไปคือเป็นรูปไม่มีผู้คนนะคะ แต่เป็นรูป สิ่งที่ทำด้วยสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ รูปต่อไปคือรูปนี้ มีแมว มีผีเสื้อ แล้วก็มีสองคนนี้ พี่ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะคะ รูปนี้ แล้วก็รูปนี้นะคะ บนจักรยานกับน้องหมาหรือแมวเนี่ย น้องเหมียวนะคะ โอเค รูปต่อไปนะคะ นี่ นี่คือรูปอะไรคะ นี่ค่ะ ให้ทายนะคะ นี่ค่ะ สองรูปนี้เหมือนกันไหมคะ ทำหน้าเหมือนกันไง มันก็เลยเหมือนกัน อะจึ๊บ นี่ค่ะ นี่ วันมีหิมะตกด้วย นี่ค่ะ นี่ก็มีเหมือนกันนะ ในก้อนๆนี่น่าจะเป็นหิมะหรือมันไม่ใช่คะ รูปต่อไปคือ นี่ รูป นี่จะเป็นบัวรดน้ำ ส่วนนี้ก็ คุณหญิงนะคะ คุณหญิง น่าจะชื่อคุณหญิงละมั้ง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พี่ก็ตั้งชื่อให้บลาบลาบลา นี่ค่ะ นี่คือลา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  อีกรูปนึงก็เป็นรูปนี้นะคะ นี่ รูปต่อไปเอารูปไหนดี ก็จะหมดแล้วนี่นา หมดแล้ว นี่รูปสุดท้ายนะคะ นี่คือรูปสุดท้าย นี่ เกสของพี่เลยนะคะ นี่ค่ะ งั้นก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าสติกเกอร์เราไม่ติดแน่นอน ให้ติดสติกเกอร์ดีกว่า เอารูปไหนดี พี่ชอบรูปนี้ รูปนี้ พี่ก็จะติดรูปนี้ พี่ก็จะติดรูปนี้ไว้ที่กล้องนะคะ ติด